ครับเมนูกะเพราเนื้อเปื่อยครับมื้อนี้ ครับเนื้อต้มเนื้อตึงครับผม ชิ้นนี้ใหญ่นะครับอันนี้เป็นเครื่องในครับเป็นปอกใส่นิดหน่อยครับ ที่เด็ดนี่ครับ ผักอีตูไทยบ้านผมเป็นผักอีตูไทยครับผม หรือว่าใบกะเพราครับภาษากลางครับผม กะเพราบ้านๆหอมบ่มีที่ครับผม หนึ่งไฟทีนี้ครับ ผัดพริกกระเทียมให้มันหอมๆนิดนึงครับ เป็นเนื้อเปื่อยที่เตรียมไว้ลงไปครับ บ่ผัดเยอะครับผัดพอดี หอม
เนาะงานไม่ติด น้อยเอีย ได้ทั้งกระบอกเล็กหมา
เดี๋ยวน้ำนิดนึงครับเพราะถือว่าใส่น้ำมันเยอะครับผม เน้นกะเพราหอมๆครับ เตรียมไข่ดาวไว้แล้วครับ2 ฟอง โอ้โหกลิ่นสุดยอดครับ ปรุงรสครับผม ปอกบังไฟ มันหอยครับ บังไฟแตกครับคุณกินบังไฟเอาใส่ ครับใส่แม็กกี้ลงไปครับ อย่างละนิดละหน่อยครับเพราะว่า ซอสเขามีทุกยี่ห้อ ฝาเขียวนิดนึง ซีอิ๊วดำนิดนึงครับ ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรสครับรสดี ใส่ลงไปครับ อายิโนะโมะโต๊ะ หลายแซ่บหลายครับ ขาบ่มีหูครับผม นี่ครับตัวใหม่ๆมันแซ่บครับผัดกะเพรา ทายน้ำตาลครับ ไทยสุดก็คือพริกไทยครับผม ใส่เยอะเลยจะได้หอมครับ หอมมาก นะครับที่เด็ดก็คือใส่กะเพรา เน้นๆเลยครับ มาเป็นสวนไทยอีตูไทย เป็นสวนครับผม มักแบบแห้งๆครับผมผมถือว่า บ่ค่อยเติมน้ำเยอะสูตรผม หอมครับ เอาเนื้อเปื่อย ลองคลุกกับข้าว ไม่ต้องห่วงครับผม โอเคครับเป็นเรียบร้อย ปิดแก๊ส
ไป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  เผ็ด
เสร็จเรียบร้อยครับผม แม่ว่าเผ็ดแม่ว่า ครับ กะเพราเนื้อเปื่อย สูตรผมเองครับ Luk Esan จานใหญ่ๆเลย แม่ตักไปซิมนะครับ มีพริกน้ำปลา มีน้ำเย็นๆกินครับครับ โอ้ใส่ซอสจักหน่อย มีของหวานเป็นมะม่วงไอ้มะม่วงแฝดแต่น้องเขาฝากมาผมครับ มันจะสุก มื้อเช้าแม่มีนี่ครับ แกงปลาดุก แกงปลาดุกใส่บักฟักใส่วุ้นเส้น บักฟักคือบักตวนแม่มันยาวครับ
ปักลูกที่ต่อ
บักฟักครับผม
หาชื่อแล้ว
แป้ง
ฝักแป้งก็มีขั่ว กุจี กุจีครับ
เที่ยวบอกว่าน้อง
กุจีตำบักม่วง
จะพูดมา
นี่ครับแม่ตำใหม่ๆเลย แจ่วบอง แจ่วบองยายตึงไม่ต้องห่วงครับแซ่บอยู่แล้ว แซ่บบ่แม่แม่ซิมนี่ครับตอนนี้แซ่บบ่แม่
แซ่บ
แซ่บแม่ว่า แซ่บมากครับ มันนุ่มครับผัดแล้วมันนิ่มเลยนี่ครับ กะเพราบ้านๆมันหอมหอมครับ มีกะเพราทุกคำเลยล่ะ กะเพราเนื้อเปื่อยได้ชิมเที่ยแรกกันอูฮักเซียมายามครับก็เลยไปสั่งอยู่ร้านยายสากแล้วเอาเนื้อเปื่อยกับเฮ็ดกะเพราเลยตัวนี้ เลยจัดเลยครับ แซ่บมากมันนุ่ม นุ่มดีครับเนื้อมันไม่เปื่อย แค่ดึงกระต้มเนื้อแล้ว ใส่เกลือแล้วก็ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วครับ พอต้มพอมันสุกมันเปื่อยเอามาหั่นผมก็เอามาผัด เข้ากันมากๆเลย แล้วเจอกะเพราบ้านๆหอมๆมาที่นี่ครับ บ่ต้องห่วงเลย กินกับไข่ดาวครับ สุดยอด ไข่ดาวมันเยี่ยม สุดยอด ถ้าสนใจปลาแดกบองได้ดึงสุดยอดเลยครับ ธรรมดากับพุจี แล้วเลยจำ กับไข่ดาว สุดยอดมากครับผม คำบลึมเลย อย่าบอกเลยว่าแซ่บมากครับผม สุดยอด เดี๋ยวมีภาคสองครับเมนูนี้ แซ่บดี ขอชิมบ้างนะวะ ตักไว้เจ้าแม่ครับพอดีผัดหน่อย
อยู่นี่กับกินบ่เบิดแม่บ่กิน
บอก
เออเอามา
แซ่บครับ นุ่ม มีแบบกะเพราหอมมันสีแห้งสุดยอดครับ ให้บอกกะเพราหลาย
เอาเขาละเขาละ เผ็ด เผ็ดเขาเขียว
ขอชิมเบิ่ง
เฮ้ยใส่หนาคือเบิ่ง เหมือนเรื่องมึงเคยเรียนซึมเลยบ่ เหมือนมึงขึ้นให้ แม่ให้ดีมึงว่า
เอาไหม
ที่แม่ให้ดีมึงพอว่า
พอดีนั่งทางนั่งข้างโต๊ะครับเรียกเห็นกันเนี่ย เปลี่ยน
เดี๋ยวลูกหลานหน้าหมดหลาย
ทำเลเบิ่ง เปลี่ยนหม่องนั่งกินครับมันจังได้วิวใหม่ๆเปลี่ยนแปลง ตั้งแต่หม่องเก่าซ้ำซากแล้ว
แม่ว่าให้แม่ก็กินไก่ต้มน้ำปลามาให้เด้อเด้อ เนาะอะไรก็ได้ห่อนนะลูกเด้อมันห่อนนะลูกเด้อ
ได้รสชาติในการกินข้าวครับ
แม่ซื้อไก่ต้มน้ำปลามาให้เด้อ
นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลยเนื้อเปื่อย
แม่ต้มน้ำ
ไปกินได้บ่ล่ะกับตำบักหุ่งอันใดเผ็ดกว่ากัน
<laughs> กินได้แล้วพอว่า พอจะน้ำ เอาวะ เอาไข่ดาว แบบ พริกน้ำปลาวะ พอดีแล้วบ่
ดีแล้ว
มาพอดีแล้วครับ ให้ผมยับทำเลแป๊บหนึ่งนะครับ เห็นพอน้ำ ว่าตักแกงเสียนอยู่ไหมพ่อ ครับแกงเสียนเต็มหม้อเลยเอาไว้นะถ้าว่ากินก็ไม่ต้องตัก จะบอกนะ
จะไป
อยากคือเราพอจะไปตลาดแล้วครับผมเลย ว่าจะกินคนเดียว
แพ็คของขึ้นรถแล้ว
สดต่อชามนี้ นั่งฟังนี่ครับ กับม่วงหวานๆ นะครับแต่ลองนั่งใหม่ก่อน เห็นเพาะน้ำ
มันกินยากก็ได้ปวดหัวตี
โคตรกุฏิ
ของหากินยากไหน
งานพัดลมของปานน้ำ
ประเทศไทยอึดละ
ใบกะเพราล้วนๆครับสุดยอด พอดีเป๊ะเลยลงใส่น้ำพริกกระแซ่บ แล้วใส่เพิ่มความเผ็ด แซ่บมาก มองแฝกตรงนี้ ที่เป็นไงฝังในบ่ครับ ปอดงัวกับผัดแซ่บเลยนะครับ นิ่ม กินง่ายเลยแม่มักมาครับเลยเมื่อกี้นางสดเอาสดเอา แต่ก่อนเขาเอิ้นผักอีตูไทยดีกว่า แม่ว่าแต่ก่อนคนลาวบ่มักครับแม่ว่ามันจืดโพดครับ
คิว
มันขิวครับ
ปลูกไว้แล้วมันสิกิน ส่วนมากสิบ่ค่อยว่าปลูก ในมันคูมันเกิดเอง น้ำแต่ดินไหมสักคน
พวกใบยี่หร่าดีกว่าใช่ไหม
ฮะ
ต้นยี่หร่านะ เดี๋ยวผัดกะเพราก็เลย กะเพราควายเดี๋ยวเอิ้นมันกะเพราใบใหญ่
อืม
ใบยี่หร่าครับอีกอันหนึ่ง ครับเคยลองครับ เครื่องก็สูบใบกะเพราไปครับหอม
บ่ได้กินหยังคนเหมือนเที่ยวลงไทยดูไปทำงาน
แซ่บมาก
ได้เรื่องอาหารไทยเนาะ แต่ก่อนอยู่กับบ้านบ่เคยมีผู้ไป มากิน ซุมื้อมันแทรกซึมเข้ามามันแบบว่าเขาไป กินอาหารภาคกลาง เรื่องงานกลับมาบ้านมาเฮ็ดกิน ก็เลยเป็นอาหารผสมผสาน ก็
แซ่บมาก
บ่ถึงเต็มร้อยดอกอยู่พื้นที่บ้านนอก
ผัดกะเพรา
แต่พื้นที่ในจังหวัดในเมืองก็จะ เขาเต็มร้อยแล้ว เขากินอาหารภาคกลางเต็มร้อยแล้ว บ้านนอกนี่ ประมาณ 10% 20ส่วนมาก พื้นที่บ้านนอก ส่วนมากก็ยังกินผักนางรักผักอีตู่อยู่ อันนั้นเต็ม 100% ตัวนะ คนบ้านนอก หมกใส่ฮวกแกงหน่อไม้ หมกปลา มวนผัดเป็นทอด กะเพรานั้นเป็นผัดทอด ลูกกัดกิน
มีดดีกว่า เขามีบ่ เก็บไปแล้ว รถนี่เนาะ
อืม ท่านเรา
ตั้งรออะไรนี่รอจะปิด ไปแล้ว ไปแล้ว กินบักม่วงมาที่นี่ ม่วงครับ ยิ้มแล้วครับแซ่บมาก ม่วงนี่หวานครับ น้ำดอกไม้ครับเขาเอิ้น สุดยอดของมะม่วงเลย กินแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องปอกเปลือก หอมหวาน มันเขาก็ข้าวเหนียวครับม่วง สุดยอด
คนภาคกลางกินนำเฮาคือมะม่วงข้าวเหนียวนี่แหละ ของข้าวเหนียวไปกินกับมะม่วง อย่างอื่นเขาบ่กิน คนภาคกลางเขาสิกินเขา สั่นมันมียาวๆข้าวเหนียวงามๆ มะม่วง มันหน่วยกับหน่วยงามๆเอาไปกินคนมีเงิน
แซ่บมากครับมือ เอาไม่ขึ้นหนาครับผม
อย่างอื่น อย่างอื่นเขาบ่กินแล้วข้าวเหนียว
แต่เดี๋ยวนมเย็น